แล่ได้นายเข้าห่ม จ้ายสย้อนมาแล้วอยู่ได้ ได้
สบายดีพี่น้อง กราบทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สู่ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าไว้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอัน
ก็ยังยืนอยู่แหละเจ้าไปยืนอยู่ห่ม
ตอนนี้ก็เริ่ม มาปูนไว้แล้วเนาะพี่น้อง คนปูนคนหยังแล้วแล้วน้องอันหาก็มา เพิ่นก็กำลังพอดีคนอันนี้แล้วก็กำลังมาปูนไว้ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งบ่อนนี้เนาะพี่น้อง นี่ <coughs> ที่ว่าเป็นประเด็นเนาะพี่น้อง บ่อนนี้ก็คือนี่แหละ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง <coughs> แล้วก็สาน แต่ก็สานแล้วล่ะ บัดนี้ก็ ออกมา <coughs> ทางนี้พี่น้อง มันอาจสิกวามดินเอาเอาดินเขาเจ้าเนาะเพราะว่ามันออกมาทางนี้
เอามา
นี่ โค้งมานี่ แล้วก็สิเอาดินเขาเจ้าในนี้จักหน่อยเนาะพี่น้องเบื้องนี้ นี่ นั่นเด้เนาะพี่น้องอันนั้นหลักหัวเดิมเพิ่นเนาะ นี่บัดนี้ก็คือ เขาเจ้าบ่ได้เอาเนาะอันนี้ก็เป็นหลักหัวเดิม แต่เขาเจ้าเอาเบื้องนั้น เวียงๆจักหน่อย เอานิดเดียวนะพี่น้องนิดเดียวอีหลีมันบ่ได้หลาย อันนี้เรา สานมื้อวานนี้ สานไม้ จนแล้วเบิดเนาะพี่น้อง เราเปลี่ยนกลุ่มกันเฮ็ดเด้อกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสอง เปลี่ยนที่กัน <coughs> นี่เด้ สานจนแล้วจนสุด เราเปลี่ยนอันนั้น เปลี่ยนที่กันเฮ็ดเนาะพี่น้องกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง เพราะว่ามันหลายเดะ คันสิเฮ็ดรวมกันเลยบาดเดียวให้มันแล้วบาดเดียวก็ได้อยู่ดอกพี่น้องฮะ คนบ่อยากมาเนาะคันเฮ็ดรวมนะ คันเฮ็ดเป็นกลุ่มไคแหน่เนาะกลุ่มไผกลุ่มมัน มันก็สิแบบ บ่เมื่อยปานใดแต่ละกลุ่มของไผของมันโลดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ แม่กับชายเฮาเนาะ เพิ่นก็ซ่อยก็ส่วน คนมาบ่ทันหลายเนาะพี่น้อง ขนาดว่าเฮ็ดเป็นกลุ่ม กลุ่มไผกลุ่มมัน กลุ่มมาคนยังมาบ่ทันหลาย ໂຕນີ້ຄືສິມາດົນເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງ
ใส่บ่ได้ก็ได้ดิ้นออกอยู่เนาะ น้ำมันยังพอ
ກ້ອນປູນຊາວສອບຕົ້ນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ດຽວຈັກໜ່ອຍມາສົມມາຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນປູນສົມປູນຈັກໜ່ອຍເທ. ມາພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ເລີ່ມສົມແລ້ວເນາະ ຂອງທຳອິດເຮົາກໍເລີ່ມພາກັນສົມແລ້ວ. ສະບາຍດີ
สวัสดีพี่น้อง
ສະບາຍ ດີຄັບ ແຕ່ງໜ້າບໍ່ນີ້
กันแดดทากันแดดซื่อๆทาบิด
ອືມ ທາກັນແດດຊື່ ໆ ກະທາບິດ
คนเราต้องกันแดดนะคะ เพราะว่าแดดประเทศเรามันแรง
ອືມ
สบายดีพี่น้อง มาเฮ็ดทางคือเก่า
แม่บ่อยากเฮ็ดเนาะคนเฮานี่เนาะ จังได๋วะ
ຄົນບໍ່ຢາກຫຼາຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ ຄົນໜ້ອຍວ່າ ຄົນໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ຄົນຄືສິມາບໍ່ຄົບຫຼາຍ ເບິ່ງຕິ ສົມປູນຊາວສອບ ຄົນໜ້ອຍດຽວນີ້.
เ
เออ
อา เลิกเท้าสิว่าสิผู้ชมนั่นเนี่ย
เบาอย่างก็เป็นสีของหน้าเป็นหน้า
ດຽວມາຖ້າເບິ່ງມື້ນີ້ສິໄດ້ຮອດໃສເນາະພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ.
ส่วนไปโลดจุน ໄປອີກແລ້ວ
ເອີ ຖອຍຫຼັງເລີຍ
ມັນປູນຫຼາຍເດີ້ໃນຫຼຸມ
ເທໃສ່ບໍ່ໄຫຼ ເອີ ໃສ່ລົດ
ປ້າ ປູນໜຽວດີອີຫຼີພີ່ນ້ອງ ຫຼອດ
ປິດນ້ຳ
ປູນໜຽວຄັກ ບໍ່ມີ ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ກອງແລກເພື່ອສິແລ້ວເນາະ ອີຫຼາດອີເຫຼືອ ຄົນມັນໜ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ແລ້ວງ່າຍ ເພື່ອສິແລ້ວ ຊ່ອຍກັນເອົາວ່າຊັ້ນ ຫຼາຍອັນ ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງບໍ່ມາມື້ນີ້ກໍດີ
ໄອ້ມິງ ໄອ້ມິງ ໂອ້ ມິງເດີ
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ປູນໜຽວຄັກຂະໜາດ ຮອບສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ ດຽວຈັກໜ້ອຍສິພາໄປເບິ່ງເນາະວ່າກອງໜຶ່ງທີ່ເຮົາສົມ ທີ່ເຮົາອັນນັ້ນໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເບິດປູນໄປສິບກະສອບ ແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ແລ້ວແລ້ວແລ້ວ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ກອງໜຶ່ງກໍໄດ້ປະມານນີ້ ພໍດີອີກສອງລໍ້ເພື່ອສຸດ ເຮົາເທຈ້ຳກັບອັນນີ້ເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຈ້ຳກັບຖາດເລີຍ
โอเค จำแย่ มา มา เปิดซ้ายก่อน
ສາວຕີບສິບໍ່ມີແຮງເລີຍ
เกมเลิกไปตี้ของดินเกมจนฮอดบ่ายโมงหนึ่ง สองโมง เพราะว่าพกมันขึ้น
ສຸກ ສຸກ ສາວຕີບສຸກ ປາ ນັ່ງອີຫຍັງເຮີຍເນາະ
ຊ່ວງຖ່າຍຄລິບດຽວຈ້ະ.
ເອີຍ
ເຫັນບໍ່ຫວາ
ເອີຍ
ມາຊູມກ້ອງຊູມຂີ້
ໂອ້
ແຫຼຕົວແຫຼ
ໂອ້
ໜ້າກູຂາວບໍ່ຂາວກໍເປັນໜ້າແຫຼ
ຍັງກອງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ດູດິ ຍັງກອງນີ້ເນາະ ຍັງອີກຊາວ ເອີ ຍັງອີກສິບສອບ รถชนกัน
พ่อนะบ่ปันน่ะ ไปไกลได้
อืมพอแล้วมันสิบ่ทั่วเบิ่ง
มันเหลือดิมันถูกไปก่อน
เอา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 
มาเด้อมาเด้อชุบชุบเองดอก
เนี่ยนี่นี่นี่คุยขยันทำงานทุกเม็ดอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ เหลือสุดท้ายแล้วนี่รอบสุดท้าย เพื่อสิแล้วพี่น้องแดดก็แดดร้อนก็ร้อนเนาะ แล้วนี่ก็มีแห้งแหละ พักผ่อน มื้อหน้าก็กลุ่มสองเฮ็ดเนาะเปลี่ยนกันเป็นกลุ่ม เปลี่ยนกันเป็นกลุ่มเฮ็ด บ่อนนี้คือสิเหลือพี่น้องคือได้สุกสิได้สุกอ้อมไปอีกเบื้องหลัง สุกมาเทเนาะ เอาแห่อีกประมาณสามรถพู้นแหละ สมบัติเดียวเลยเนาะบัดนี้
นี่ไม่ห้ามพี่นะ
สาวอลิตาก็มาซอยเนาะพี่น้อง ว่านี่ว่าสิมาแต่เขาก็บ่ได้เฮ็ด
อ้าวบ่กินนะ บ่กินหรอ กินดอก
อืมจมเบิดบาทเดียวเลย กว้างเลยพี่น้องทางลงทางเพิ่นเทกว้างเป็นกว้างเนาะ
มันมาเนาะ
อืม
ไม่ว่าอัน
แม่นแหล้ว
ตำหัวเขายาตัวทมแบบคนหัวเขาเลย
ตีแบบใหม่อีก หาแป้นสั้น
นั่น เอามาเอียงมาทีเดียวอีกนะคุณ พอแล้วครับเราเลี้ยวมาใส่น้ำอีกน้อยแค่นั้นนี่ ที่เด็กเท่ใส่
เอารอบเดียวเลยพี่น้องบัดนี้ เอารอบเดียวเลย เห็นเขา ส่วนรอบนี้เบิดนี่
ก็ตัวนี้ก็ให้มันซื้อเท่านี้แล้วต่อกัน
เอาออกไปไป
โอ้ยยังลา
ไอ้นั่นนะ
สมบัติ
ครบครบ
ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ
ไปไปใช้รถ
เอ้ยไปไปไป
คนมันฉลาดนะเนาะ
มันเหลือเนาะพี่น้องก็เลยเอาไปใส่หน้าเฮือนสาวตีบเนาะ พอได้ลงทางพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเฮือนอันนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องมาเบิ่งว่า ได้ ส่ำใด อืมพี่น้อง ได้หลายเติบ
เอาบ่เที่ยงเลย เนาะ เอาบ่เที่ยง
อันนี้คืออันที่เฮาเฮ็ดได้มื้อนี้เนาะพี่น้อง
เขาก็สามเหลี่ยม
อันนี้บ่อนขัง เฮ็ดความเอาอันนี้เลยเอาหัวตัวนี้ แต่ที่จริงเฮาสิเอาออกก่อนเนาะ หัวตัวนี้วะ
มันลุกบ่เอง
เออ
อย่ามันมันโกง เอากระดิ่งใส่มันเนี่ย
แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ทางเทแล้ว แล้วมื้ออื่นจุกลุ่มสองเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิเทต่อไปเบื้องนี้ น่าจะอีกมื้ออื่นก็น่าจะยังบ่แล้วอีก มื้อฮื้ออีกมื้อหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามันก็ได้บ่ได้ยาวปานใดเด้นี่ ปูนซาวกระสอบนี่ก็สิได้ประมาณนี้ น่าจะบ่สุดเนาะ มื้ออื่นก็ดิ น่าจะเป็นจุเฮาได้มาเฮ็ดซ้ำหั้นนะ หรือบ่ก็เฮ็ดร่วมกันเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้ละเด้อเนาะ ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมน้องอั๋นจนจบคลิปเนาะ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย